รัตติยากรฟาร์ม on tour สิพาพี่พาน้อง ไปเยี่ยมชมฟาร์มมิสเตอร์คอร์นที่จังหวัดขอนแก่นเด้อจ้า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ที่ได้มาเยี่ยมชมฟาร์มเรานะคะ เพื่อที่จะได้มาเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร ที่นี่หลักๆก็จะเป็นการปลูกข้าวโพดเป็นหลักนะคะ ปลูกข้าวโพดเป็นหลัก แล้วก็มีพริก แล้วก็มีแตง มีมะเขือเทศ แล้วก็มีไม้ดอกก็คือดาวเรืองนะคะ แล้วก็มีการเพาะกล้า
ตัวนี้จะเป็น เขาปลูกข้าวโพดแล้วก็เลยไถกลบครับแล้ววันนี้แปลงนี้เขาสิเตรียมเพื่อปลูกบักพริกให้เกาหลีใต้ครับ
อืม
จ้างเขาเป็นไร่ต้นครับ
จ้าง
เหรียญก็ว่าไป
จ้างเป็นรายต้น ต้นจักบาท
ถ้าเราวางกลางมันน้ำมันจะไม่พอเพียงครับ ก็เลยใส่เป็นแถวคู่ ตรงนี้เป็นตัวขยายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่ครับ เป็นตัวขยายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่ ครับ ก็คือเมื่อเราปรับปรุงพันธุ์ได้แล้ว เราทดสอบผสมข้ามให้ได้ลูกผสม แล้วก็ให้ปลูกแล้วให้ลูกค้ามาเลือก ถ้าลูกค้าเลือกแล้วคู่ผสมไหนเราก็มาขยายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่ครับ ประมาณนี้
เพื่อที่จะเมล็ดให้เขาเลือก
ให้เพื่อที่จะไปให้เขา ปลูกฤดูหนาวกันยาตุลาแต่จริงๆเนี่ยมันต้อง
อ๋อ อืม
อันบ่ค่ะ
ปลูกในโรงเรือน
ดินน่ะมันเป็นดิน
อืม
แต่พอดีโรงเรือนมันไม่พอครับ
อืม
ครับ
ตัวนั้นก็แม่นบ่ข้างในนี่แม่นเบิดบ่ บ่อันนั้นโรงเรียนนั่นนะ
ไอ้นี่ก็คือเป็นดินแดนของเมล็ดพันธุ์ครับหมองนี้ยังกำกึ่งอยู่ครับยังกำกึ่งเป็นทัวริซึมแต่ว่าหมองนี้จะเป็นงานวิจัยครับ
อ๋อ ชายแดน อืม
เป็นงานวิจัยหจก. คัฟเวอร์การเกษตรครับห่างหุ้นส่วนหน่อยๆครับ
นี่แบบนี้นะ
เนาะ
มองโกเลีย
นี่แหละประเด็น ป้องกันแมลง
อืม
เขาเอิญค่ะภาษาทางการก็คือโรงงานแปรสภาพเมล็ดพันธุ์หลังจากที่รับซื้อข้าวโพดฟักแห้งจากเกษตรกรมา ก็จะเอามาเขานี้นะคะ ตอนนี้เอาลงเพื่อนหลายๆนี่เขาจะเอาไว้ปลูกบักพริกช่วงเดือนตุลาถ้าผู้ใดมีโอกาสผ่านมากับเดือนมกรากุมภา มาเบิ่งได้ค่ะ จะงาม เทปูนค่ะตู้คอนเทนเนอร์ อันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งเข้าไปเพราะว่าตอนนี้เขาอบยาอยู่ก็เลยบ่อยากให้เขาไปปานไหนแต่ว่าเข้าเบิ่งได้ หลังจากที่เขาเอาข้าวโพดฟักแห้งจากเกษตรกรที่รับซื้อเพิ่นมาแล้วเขาก็จะมาใส่เตาอบนี่นะคะเตาอบทั้งหมดจะมี7ตัว เป็นเตาอบลำไย อยู่นี่เขาจะมาปรับใส่กับอบเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอุณหภูมิบ่เกิน 40 องศานะคะตัวนี้ก็จะเป็นตู้อบพริกเห็ดพริกแห้ง ตัวนี้เป็นตู้อบพริกแห้งเป็นตู้อบพริกแห้งพอดีตัวนี้นำเข้าจากเกาหลีในประเทศไทยหนูบ่แน่ใจว่ามันมีบ่มันก็จะเป็นถาดเป็นสั้นเป็นสั้นใส่อบพริกแห้งง่ายอยู่ค่ะส่วนตัวนั้นจะเป็นตัวคัดเมล็ดข้าวโพดนะคะหลังจากที่เฮาสีมาแล้วเครื่องสีเฮาก็สิใส่เครื่องสีหน่อย
มีแต่เรามาหาความรู้ตรงนี้เราก็ต้องหาตรงนี้ไปด้วย
จะมาใส่อันนี้จะเป็นแบบ SME แบบครัวเรือนสิใส่เครื่องสีหน่อยแต่ว่าก็สีได้มือละตัน แล้วก็ได้เมล็ดแล้วเฮาก็สิมาคัดใส่มัน ใส่ขนาดให้มันพอๆกันแล้วก็สิมาดูดพวกสิ่งแปลกปลอมออกก็คือจะเป็นเครื่องนี้
อย่าเข้าบ่เดี๋ยวสิซูมเข้าไป
เครื่องพวกนี้ผลิตในไทยทั้งหมด
ซูมเข้าไปแล้วโอ้ย
ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์จะเป็นเมล็ดพันธุ์เขาเมล็ดพันธุ์พริกเมล็ดพันธุ์แตงโมอีหยังก็ได้ตัวนี้เขาจะดูดนะคะจะดูดสิ่งที่มันเข้าว่าเอาออก ค่ะสิ่งจะปนออกนะคะ
แต่
ระบบน้ำที่ใช้ในฟาร์มทั้งหมด 12 ถังที่นี่จะใส่ภายใน 40 ไร่ บ่อน้ำจะเป็นบ่อน้ำบาดาลระบบน้ำที่นี่เราจะใช้เป็นระบบน้ำหยดนะคะจะใส่เครื่อง3 นิ้วแรงดันตันขึ้นไปข้างคุณเราก็จะมีเครื่องข้างคุณซอยน้ำ นะคะจะใส่อยู่นี่
น้ำคืออยู่นี่จุดเดียวแม่นบ่คะ
น้ำคือน้ำบาดาลอยู่นี่จุดเดียวเฮาค่อนข้างที่จะโชคดีน้ำบาดาลมันตื้นแล้วก็ใส่ได้ตลอดทั้งปีแต่ว่าเฮาสิใส่วิธีการพักน้ำไว้ในนี่และระบบการให้ปุ๋ยก็จะไปกับนี่ ก็จะมีถังหนึ่งที่จะดูดปุ๋ยขึ้นแล้วก็ปล่อยไปกับน้ำเนาะค่ะค่าน้ำค่าไฟทั้งหมดเนี่ยพอดีมันมีหลายอย่างเนาะ อันเดือนที่พอได้ใส่ไฟหลายก็จะอยู่ประมาณ9,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้าได้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตกหมื่นกว่าบาทต่อเดือนเพราะว่ามันมีห้องเย็นที่เปิดแอร์ตลอด 24 ชั่วโมง 2 ตัว
ตัวนี้อิหยังคะ
ฟักน้อยๆต้นหนึ่งสามฟักสี่ฟักฟักน้อยๆ
ตัวนี้คือในเสียตัวนี้คือในดี
นี่คือในดี
มันอันนี้มันจะเป็นตัว
เออตัวนี้เป็นในเสีย
เทียนสมัยเก่าเฮา
ในเสีย
แม่นมันนี่เขาต้องเอาแนวนี้ออกจากกัน
ค่ะ อันนี้สามารถเก็บพันธุ์ได้
อืม
ให้เพิ่น
ไอ้ที่กวาดลูกนี่เอาหรือบ่เอาครับเนี่ย
คือมันเป็นในบ่งาม
อันตัวนี้คือเอาค่ะตัวนั้นคือ
อ่าตัวนี้ในดี
เออตัวนี้มันเป็นในดีนี่
เม็ดเสียเม็ดเสียนั่นเขาจะขายเป็นอาหารไก่
อ่า
เออ
ไก่ไข่ไก่ตีละ
อันแนวสีนี่มันก็สิมีคนมารับซื้ออีก
จักอย่าง
อ่า
กันบ่นั่นก็เอาให้เดี๋ยวมันบริษัท
อืม เออมันก็มีคนมาซื้อเพิ่นต้องคัดออกดีๆนะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คันเฮาใส่เครื่องมันก็สิบ่ละเอียดดีทอ
ของเฮาที่นี่จะต่างจากที่อื่นถ้าที่อื่น
มือ
ทอ
บริษัทใหญ่ๆเขาจะใช้
คัดมือ
นี่แล้วมือมันเขาออกจังซี่แม่มันต้องละเอียดทอเครื่อง
เครื่องดูดตัวนั้นแหละก็คือจบ แต่ด้วยความของเราว่าเมล็ดพันธุ์มันต้องส่งนอก
อ่า
มานี่มานี่เครื่องสี
ด้วย คุณภาพเมล็ดพันธุ์สำคัญที่สุดเพราะเขาเป็นเมล็ดหน่อยนี่คือความแตกต่างเขาเลยต้องเอาคนมาคัดอีกรอบนึง เพื่อบ่ให้คนตกงานเพื่อให้คนมีงานทำบ่แม่นเพื่อให้คุณภาพเมล็ด
นี่จะ จำหน่ายนี่อยู่ใน
อันนี้คือผ่านเครื่องดูดมาแล้ว แต่ต้องให้เพิ่นมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเพื่อความชัวร์ เพราะว่าเนี่ยกูจะเอาไปปลูกโอ้ยเม็ดเน่าเม็ดเสียกับผลมาเนาะประมาณนี้ใช่ ค่ะอันนี้ recheck สุดท้ายกระบวนการสุดท้ายโดยคน
ข้าวโพดเทียนบ่คะนี่
แม่ค่ะ
กิโลเท่าไหร่คะเมล็ดพันธุ์
กิโลเมล็ดพันธุ์โลละ150 บาทค่ะ ข้าวโพดเทียมตัวนี้มันเป็นพันธุ์ที่สามารถเก็บต่อได้ เพราะว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้าน ที่เรามาทำพันธุ์ใหม่ที่นี่
อยู่ข้างหน้ามีอยู่แม่นบ่คะ
แต่อันเนี้ยเก็บพันธุ์ต่อไปได้เรื่อยๆ
1 กิโล 1 กิโลปลูกได้กี่ไร่
บ่มีที่สิ้นสุด 1 กิโลปลูกได้3 งาน ถ้า1 ไร่ปลูก1 กิโล2 ขีดก็ซื้อไป2 กิโลเลยเพราะว่าขานสั่ง
<laughs> ค่ะสั่ง
ขานสั่งหลายรอบ
ฟักใหญ่หรือฟักหน่อยคะ
ฟักน้อยค่ะต้นหนึ่ง 3 ถึง
ข้าวโพดเทียน
4 ฝักค่ะ ต้นน้อยๆกาว่าขายจุ่มหนึ่งเนี่ยมันได้20 บาทเลย
ต้นหนึ่ง
แมน
เอาไป
ให้เจ้าขายเป็นเนี่ย
มัน ต้นหนึ่งมันขึ้นจากฝาคะ
ต้นหนึ่งได้สองฝักเป็นอย่างต่ำแต่ผู้ใดใส่ปุ๋ยดีๆขี้งัวหลายๆก็ได้3 ถึง
สี่
4 ฝักได้20 บาท ถ้าอยากได้หลายก็นั่นต้นหนึ่งถ้าเจ้าสิขายห้าฝัก20เจ้าก็ปลูกหลุมหนึ่งใส่สองต้นมันได้ห้าฝักเลยได้แล้วนับต้นนับหลุมเลยบาทนับหลุมขายเลย
หัวหน้าคะมื้อนี้มีพันขายให้บ่คะ
เสียเงินจากบาท ตัวนี้นะมีพันธุ์อยู่หน้าร้านค่ะ แต่ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดมาทันได้แล้ว กันสิเอาไปนี่มันก็สิหลายอย่างหลายแนวโพดมันก็บัดห้าบ่งอกมากก็สิโทรมาด่านี่ ค่ะ
แต่ว่าอยู่หน้าร้านมีแม่นบ่คะ
ไปเอาอยู่หน้าร้าน แม่นค่ะซองละ2 บาทเอ้ยซองละ
<laughs>
เดี๋ยว
เอาเหมาเลยค่ะ100 ซอง
หลายหลายสีค่ะ มีสีชมพูกับมีลายแบบนี้ โอ้มันมี2 บาทค่ะมาลงค่ะเป็นพยานช่วยกันนะคะได้ยินทุกคน
ตัวมันขี้กระเดือนธรรมดาเนี่ยอ๋อตัวน้อยๆนั่นบ่คะ
นี่ค่ะ
อ๋อลูกมัน
นี่แหละตัวใหญ่อยู่
อันนี้เบบีมัน บ่แม่นขี้กระเดียน
ตัวนี้เราจะเอาปุ๋ยไส้เดือนนี้เอาไปลงในแปลงผักเพื่อปลูกผัก เดี๋ยวสิไปเบิ่งมันพอเอาไปลงในแปลงปลูกผักเข้าแล้วนี่
คิ้วมีอีหยังเนี่ยค่ะนึง
งัวนมธรรมดา แต่ว่างัวนมต้องเป็นงัวนมมันพื้นปูน ไม่ใช่พื้นดิน ถ้าพื้นดินดินมันจะเยอะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพื้นนั่นนะที่มักไว้นะคะ
อืม
มันก็จะมีแต่ขี้มันอย่างเดียว ตัวนี้เขาจะเอาไปใส่ในแปลงปลูกผักก็เป็นวัสดุปลูก ส่วนวัสดุเพาะกล้าเราจะใช้ไอ้ กากขุยบักพร้าวกับอันกากตะกอนน้ำตาลโรงงานน้ำตาลมาหมักเก็บส่งไปแล้วอาทิตย์หนึงก็เลยลื้อสิเตรียมแปลงใหม่ค่ะ แปลงตัวนี้
ฮ้อนแฮง
ครับ เสร็จก็จะเป็นข้างหลัง ข้างหลังเสร็จก็จะเป็นพวกนี้ ก็จะไล่รุ่นกันไปค่ะ
อ๋อ ปลูกเป็นชุด
อยู่จังซี่ล่ะ
อันที่มันต้นไม้นี่ไงนะ ที่หอบเก็บบอก
แม่นค่ะ
ต่อไปเราก็มาเบิ่งโรงเรือนที่เพิ่นไว้เป็นฐานพันธุ์กล้าเพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพาะพันธุ์กล้าผักขาย ก็สิมีหลายชนิดจ้ะ มีบักเขือ มีบักพริก มีบักแตง อันนี้เป็นบักพริก เหลืองๆ ที่ห้อยนี่ก็จะเป็นไว้ล่อแมลงเนาะ เพราะว่าสวนเพิ่นนี่เฮ็ดเป็นแบบอินทรีย์นะจ๊ะ ค่ะ บริเวณรอบๆ นี่ก็จะเป็นโรงเรือนปลูกผักเพิ่นเนาะค่ะ สมัยก่อนนี่จะเป็นหม่องปลูกเมลอนนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเซาปลูกเมลอน เพิ่นก็มาปลูกผักแทน ก็จะเป็นผักในดินเนาะ แบบคลุมดินไว้ เป็นพลาสติกคลุมดิน เป็นโรงเรือนแบบดี ตรงนี้จะเป็นแผนผังของฟาร์มเพิ่นเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไว้ให้ผู้ที่มาชมเบิ่ง มีป้ายชื่อ ตรงข้างหน้า ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหน้าของฟาร์มเพิ่นนะคะ จะมีหม่องรับรองแขก มีเป็นร้านอาหาร เครื่องดื่ม ไว้รับรองสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมสวน มาติดต่อธุรกิจของสวนเพิ่นนะคะ ของฟาร์มเพิ่น บรรยากาศร่มรื่นเย็นค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดแบบดีเลยเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศภายในเนาะจ้ะ ก็จะเป็นหม่องทำกาแฟขาย มีโต๊ะหม่องให้นั่ง อ๋อ ตัวนี้จะเป็นกับข้าวให้เพิ่นเลี้ยงที่มาดูงานเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ข้าวโพดเพิ่นเนาะ เป็นบรรจุภัณฑ์ ก็สิขายทั้งเมล็ดไว้จำหน่ายเนาะ มีจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด แล้วก็มีข้าวโพดทานสดเนาะ เพิ่นจำหน่าย ที่เพิ่นวางขายนี่คือข้าวโพดสด กินได้ทั้งสดทั้งสุก สดก็หวานดีค่ะ เพิ่นให้ซิมเบิ่งอยู่ หวาน บ่รู้สึกว่ามันเป็นแป้งเลยนะ ข้าวโพดพันธุ์นี้ อร่อยหวานดี กินสุกก็ได้ เอาไปปิ้ง เอาไปต้มก็ได้ ก็แซ่บคือกัน ผู้ที่สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นได้เนาะจ้ะ อยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นเนาะ รัตติยากรฟาร์ม on tour ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะ ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า